J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูมุกจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนหน่วยที่สิบนะคะ หน่วยโรงเรียนของเรานะคะ เรื่องที่สามนะคะเด็กๆ วันนี้เป็นวันพุธเราจะมาเรียนเรื่องที่สามนะคะ ก็คือเรื่องแผนผังและการปฏิบัติตนในโรงเรียนอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าการที่เราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราควรปฏิบัติตนอย่างไรอ่าถ้ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันเลยค่ะ โรงเรียนของเรานะคะเด็กๆมีห้องต่างๆมากมาย แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีห้องอะไรบ้าง วันนี้นะคะครูมุกนำภาพโรงเรียนของเรานะคะ มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะอ่าภาพนี้นะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ ภาพนี้ก็คือภาพโรงเรียนของเรานะคะอ่าเด็กๆคิดถึงโรงเรียนไหมคะ คิดถึงคุณครูไหมเอ่ย แล้วคิดถึงเพื่อนๆไหมคะอ่าอันนี้ก็คือโรงเรียนของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกเลยว่าคุณครูเนี่ยจะมีภาพอะไรมาฝากเด็กๆนะคะอ่าภาพแรกเลย เด็กๆลองดูซิคะว่าพี่ที่เขาอยู่ในภาพเนี่ยเขาอยู่ในห้องอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะอ่าห้องเรียนใช่ไหมคะอ่าแล้วห้องเรียนเนี่ยมีไว้ทำอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ห้องเรียนเราก็มีไว้เรียนใช่ไหมคะ เด็กๆวิ่งในห้องเรียนได้ไหมคะ วิ่งไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งเนี่ย แล้วถ้าเด็กๆเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะทำให้หัวแตกหรือว่าปากแตกได้นะคะ เวลาที่เราอยู่ในห้องเรียน เด็กๆเห็นพี่ที่เขาอยู่ในภาพไหมคะ เขาก็นั่งที่ของใครของมันเลย แล้วก็นั่งอย่างเป็นระเบียบด้วย เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เรียนหนังสือหรือว่ารอคุณครูนะคะอ่าภาพแรกนะคะก็คือห้องเรียนของเรานั่นเองอ่าภาพต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าพี่คนนี้เขาอยู่ในห้องอะไรเอ่ย ที่มือเขาจับที่เมาส์ด้วย เด็กๆเคยไปห้องนี้ไหมคะอ่าทุกคนนะคะต้องเคยไปห้องนี้ ห้องนี้ก็คือห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองอ่าถูกต้องแล้วค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆนะคะที่เคยมาโรงเรียนก็จะได้เรียนคอมพิวเตอร์นะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะเรียนหนึ่งครั้ง เด็กๆทุกคนก็จะได้ใช้คอมพิวเตอร์ของจริงเลยอ่ะแล้วการปฏิบัติตนในห้องคอมพิวเตอร์ควรทำอย่างไรคะ เด็กๆวิ่งได้ไหมเอ่ย วิ่งไม่ได้ แล้วดึงหรือว่าทำแรงๆกับคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่าห้องคอมเนี่ยเป็นของส่วนรวมนะคะ เวลาที่เราใช้เราก็ต้องทนุถนอมในการใช้นะคะ แล้วเวลาที่เราเข้าไปเรียนในห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ต้องนั่งที่ใครที่มันนะคะ ไม่ลุกขึ้นนะคะ นั่งอย่างเป็นระเบียบรอคุณครูที่เขาจะเข้ามาสอนเรานั่นเองค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ภาพต่อไป เด็กๆหลายคนคงรู้จักกันดี อ่า ภาพนี้คือภาพอะไรคะ เด็กๆคิดถึงกันไหมเอ่ย ภาพนี้ก็คือภาพสนามเด็กเล่นนั่นเอง อ่า เมื่อเวลาที่เราเรียนเสร็จแล้วหรือหรือเมื่อมีเวลาว่างนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปสนามเด็กเล่น อ่า สนามเด็กเล่นวิ่งได้ไหมคะ สนามเด็กเล่นวิ่งได้ แต่ว่าอย่าวิ่งเร็วนะคะ เวลาวิ่งก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วเวลาที่เด็กๆเล่นชิงช้าเนี่ย เด็กๆแกว่งแรงได้ไหมคะ เด็กๆแกว่งแรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอันตรายหรือว่าเด็กๆตกลงมาจากชิงช้าได้นะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆเนี่ยเล่นเนี่ยเล่นสไลเดอร์เนี่ย อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ ที่ลื่นๆใช่ไหมคะ อ่า มันจะมีทางขึ้นก็คือบันได เด็กๆก็ต้องขึ้นตรงบันได จะไปขึ้นตรงที่เราลื่นลงมาได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะไม่เล่นของเล่นผิดวิธีนะคะ เด็กๆ ทางขึ้นมีตรงบันได แล้วเวลาลื่นลงมา เราก็นั่งให้ดีระมัดระวังในการเล่นด้วยนะคะ อ่ะ ภาพนี้เด็กๆคงคิดถึงมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดูภาพต่อไป อ่า ตรงไหนเอ่ย เด็กๆลองคิดดูซิว่าตรงไหนของโรงเรียนเราคะที่มีกรงกระต่ายด้วย แล้วก็มีกรงอีกัวน่าด้วย ครูมุกเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องเคยดูแน่ๆเลยใช่ไหมคะ อ่า กรงกระต่ายของโรงเรียนเราจะอยู่ตรงที่ตึกอนุบาลใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องเดินผ่านไปผ่านมาทุกครั้งเลย ถ้าเด็กๆไปเข้าห้องน้ำ หรือว่าถ้าเด็กๆลงมาข้างล่างนั่นเอง อ่ะ เวลาที่เราไปดูพี่กระต่ายเนี่ย เด็กๆเอานิ้วไปแหย่เขาได้ไหมคะ เอานิ้วไปแหย่ไม่ได้ ถ้าพี่กระต่ายหรือว่าพี่เต่าหรือว่าพี่เอโกน่าเนี่ยเขางับมือนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายนะ แล้วเด็กๆก็ไม่ควรเอาใบไม้นะคะ ไปแหย่เขานะคะ เพราะว่าพี่กระต่ายเนี่ยเขาจะมีคนให้อาหารนะคะ เด็กๆไม่ต้องเอาใบไม้ไปแหย่ในกรงของเขานะคะ แค่ดูเฉยๆนะคะ เราแค่ยืนดูไม่ต้องเอานิ้วไปแหย่นะคะ แค่นี้ก็เป็นการที่เด็กๆเนี่ยปฏิบัติตนถูกต้องแล้วนะคะ อ่ะ ภาพต่อไปเลยนะคะ อ่ะ ภาพนี้เลย อ่าเวลาเราหิวข้าวหรือว่าพักตอนเที่ยงเนี่ยเราต้องไปที่ไหนคะ เราต้องไปที่โรงอาหารใช่ไหมคะ เมื่อเราไปที่โรงอาหารเนี่ย ก็จะมีที่นั่งเป็นบล็อกใครบล็อกมันเลย ถ้าเราอยู่อนุบาลสามแล้วเราจะไม่นั่งมั่วแล้วนะคะ เด็กๆต้องจำตัวเลขของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ช่องไหนหรือว่าเลขอะไร เราก็จะนั่งอยู่ช่องนั้นประจำเลยนะคะอ่ะแล้วเมื่อเด็กๆทานอาหารเนี่ยเด็กๆนำเศษอาหารหรือว่าสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยทิ้งลงพื้นได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ เป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ดีเลย ถ้าเด็กๆไม่ทานเด็กๆก็เขี่ยไว้ในถาดนะคะ ห้ามทิ้งเศษอาหารหรือว่าขยะลงที่พื้นนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้พี่แม่บ้านเนี่ยเขาจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ควรทิ้งเศษอาหารหรือว่าขยะลงที่พื้น แล้วเวลาที่เราไปทานอาหารที่โรงอาหาร เด็กๆก็ต้องเดินให้เป็นระเบียบไม่แซงคิวกัน แล้วก็ไม่วิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆวิ่งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายหรือว่าหกล้มได้นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าตรงนี้คืออะไรเอ่ยอ่าตรงนี้คือทางเข้าของโรงเรียนเราใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะที่คุณครูชี้ตรงนี้ เวลาที่เราเลิกเรียนหรือว่าเรียนพิเศษเนี่ยก่อนที่เราจะเรียนพิเศษเราจะมาซื้อขนมตรงนี้อ่ะเด็กๆรู้จักไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่าเขาเรียกว่าสเกลใช่ไหมคะ ก่อนถ้าเด็กๆคนไหนเรียนพิเศษเนี่ยก่อนที่จะเรียนคุณครูจะพาเด็กๆทุกคนเนี่ยมาซื้อขนมที่สเกลแล้วก็นั่งกินขนม เมื่อเรากินขนมกันอิ่มแล้ว เราก็จะขึ้นไปเรียนพิเศษในตอนเย็นใช่ไหมคะอ่าตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสเกลเวลาที่เด็กๆเดินเข้าไปในสเกลเนี่ยก็จะมีทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะวิ่งได้ไหมคะ เด็กๆจะวิ่งไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่าอาจจะทำให้ไปชนน้องหรือว่าชนพี่แล้วหกล้มได้ แล้วเด็กๆจะแซงคิวในการซื้อของได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการรอคอย แล้วก็รู้จักการต่อคิวนะคะ ถ้าเด็กๆอยากกินอะไรเด็กๆก็ต้องต่อคิวนะคะ ไม่ไปแซงคนอื่นนะคะ อ่ะเราก็ได้รู้จักนะคะ สถานที่ต่างๆ แล้วก็การปฏิบัติตนในโรงเรียนแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ ใบงานบูรณาการหรือว่าร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เปิดไปหน้าที่ แปดสิบสอง นะคะ มี แปด กับ สอง นะคะ เลข แปด อยู่ด้านหน้า เลข สอง อยู่ด้านหลัง เด็กๆสังเกตนะคะ จะมีวงกลมสีฟ้าขวามืออยู่ด้านล่างนะคะ คอยบอกหน้าของเด็กๆนะคะ อ่ะเมื่อเด็กๆเจอแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆทำอะไร อ่ะเราเรียนหน่วยที่อะไรคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนซิเราเรียนหน่วยที่สิบนะคะ หน่วยโรงเรียนของเรา เรื่องที่สามนะคะ แผนผังและการปฏิบัติตนในโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังโจทย์กันเลยนะคะ เด็กๆว่าแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานหน้านี้นะคะ เขาจะให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมอะไรนะคะ เด็กๆฟังโจทย์ดีๆนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ เขียนสระแอ ลงในคำใต้ภาพการปฏิบัติตนในโรงเรียนที่ ทั้งที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติแล้วอ่านสะกดคำอ่ะเขาให้เด็กๆเติมสระแอก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าภาพไหนเนี่ยควรปฏิบัติหรือว่าไม่ควรปฏิบัตินะคะ แล้วเราก็จะมาฝึกอ่านกันก่อนอ่ะภาพแรกเลยภาพนี้ค่ะ รูปแมวนะคะอ่ะเด็กๆเติมสระแอลงไปเลยสระแอจะอยู่ด้านหน้าสุดนะคะ อ่ะสระแอนะคะ เด็กๆสามารถเติมได้เลยสระแอจะมีหน้าตาคล้ายๆกับสระเอแต่ว่าเขาจะมีแฝดนั่นเอง เขาจะมีสองตัวนะคะสระแอนะคะ อ่ะครูมุกเติมแล้ว เด็กๆเติมหรือยังเอ่ย คำนี้นะคะตรงรูปแมวนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ตรงรูปเด็กผู้หญิงที่เขากำลังนั่งดื่มน้ำอยู่ เราก็ต้องเติมสระอะไรคะ เติมสระแอนั่นเองอ่าเด็กๆเติมสระแอไปพร้อมๆกับครูมุกเลยนะคะ เขียนให้สวยๆนะคะ ตัวเต็มบรรทัดนะคะ ม้วนหัวให้ถูกด้านด้วยนะคะ เด็กๆอ่ะสระแอแล้วนะคะ ต่อไปรูปเด็กผู้หญิงที่กำลังทานแตงโมอยู่อ่ะเด็กๆก็เติมสระอะไรลงไปเลยคะสระแอค่ะ เก่งมากเลยอ่ะเติมสระแอลงไปได้เลยค่ะ อ่ะครูมุกเติมแล้วเด็กๆเติมเลยนะคะ ต่อไปภาพต่อไปนะคะ นี่เด็กผู้ชายกำลังเขียนเลขแปดอยู่เลยอ่ะเด็กๆเห็นเลขแปดไทยไหมคะ เติมสระแอลงไปได้เลยนะคะ เติมแล้วนะคะ เด็กๆเติมให้สวยงามนะคะ สุดท้ายรูปเด็กผู้หญิงกับคุณแม่นะคะ เติมสระแอลงไปได้เลยค่ะ เขียนให้สวยๆนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันก่อนเลยคำแรกเลยนะคะนี่ตรงรูปแมวเลยเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันก่อนเด็กๆฟังครูมุกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็อ่านตามอีกหนึ่งครั้งนะคะครั้งแรกให้ฟังคุณครูก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มอ แอ วอแมว อีกหนึ่งครั้งนะคะ มอ แอ วอ แมว มอ แอ วอ แมวอ่ะเราก็ได้อ่านออกเสียงคำว่าแมวกันไปแล้วเด็กๆดูสิคะว่าในภาพเนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรกับแมวคะ อ่าเขากำลังเอาไม้เนี่ยมาตีแมวใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าการกระทำแบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะไม่ควรเลยนะคะแบบนี้เป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีเราไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะเราไม่ควรรังแกเพื่อนหรือว่ารังแกสัตว์นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ อ่ะภาพต่อไปนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งดื่มน้ำนะคะอ่าเรามาอ่านคำว่าแก้วกันเลยนะคะเด็กๆฟังแล้วก็อ่านตามครูมุกนะคะ กอ แอ วอ แก้วไม้โท แก้ว อีกหนึ่งครั้งนะคะกอ แอ วอแก้วไม้โท แก้ว กอ แอ วอแก้วไม้โท แก้วอ่ะเรามาดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังดื่มน้ำอยู่แล้วก็นั่งเรียบร้อยเลยแบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะอ่าภาพนี้นะคะควรปฏิบัตินะคะเด็กๆเพราะว่าเวลาที่เด็กๆดื่มน้ำเนี่ยเด็กๆไม่ควรเดินหรือว่าวิ่งนะคะอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยสำลักน้ำได้นะคะเวลาดื่มน้ำก็นั่งดื่มให้เรียบร้อยนะคะอ่าภาพนี้ควรปฏิบัติตามนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ภาพต่อไปนะคะแตงโมอ่ะคำว่าแตงโมนะคะเห็นไหมเอ่ยเด็กผู้หญิงถือแตงโม อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำว่าแตงโมกันนะคะ ตอ แอ งอแตง มอโอโม แตงโมแตงโม อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอ แอ งอแตง มอโอโม แตงโมแตงโม อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอ แอ งอแตง มอโอ โม แตงโม แตงโม อ่า เด็กๆดูภาพสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ที่กำลังทานแตงโมอยู่เป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า เขาทานแตงโมได้เลอะไหมคะ เลอะเทอะมากเลย เลอะทั้งปากแล้วก็ทั้งพื้นเลยเด็กๆเห็นไหมคะ เขาน่าจะทานแตงโมแล้วก็ทิ้งเม็ดลงที่พื้นแบบนี้ พื้นทางเดินของโรงเรียน เด็กๆคิดว่าการกระทำแบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ อ่า การกระทำแบบนี้ไม่ควรปฏิบัตินะคะ เพราะว่าจะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสกปรกนะคะ เวลาที่จะทิ้งเราควรที่จะทิ้งที่ไหนคะ เด็กๆควรจะทิ้งที่ถังขยะนั่นเองนะคะ ทิ้งตามทางเดินแบบนี้ไม่ได้นะคะ ภาพนี้ไม่ควรปฏิบัตินะคะ อ่ะ ภาพต่อไปเด็กผู้ชายนะคะกำลังทำอะไรเอ่ย เด็กๆดูซิ กำลังเอาไม้มาเขียนเลขแปดที่ไหนคะ ที่ต้นไม้ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายทำแบบนี้พี่ต้นไม้จะเจ็บไหมคะ อ่า ถ้าเราไปทำแบบนี้พี่ต้นไม้ก็จะเจ็บ การกระทำแบบนี้ไม่ควรเลยนะคะ ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็ไม่ควรปฏิบัติด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันเลยนะคะ ปอ แอ ดอ แปด ปอ แอ ดอ แปด ปอ แอ ดอ แปด อ่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ ภาพคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงคำว่าแม่นะคะ มอ แอ แม แม่เอก แม่ มอ แอ แม แม่เอก แม่ มอ แอ แม แม่เอก แม่ อ่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณแม่มาส่งที่โรงเรียนแล้วเขาก็สวัสดีค่ะคุณแม่ด้วยแบบนี้นะคะ เป็นภาพที่ควรปฏิบัติแล้วก็น่ารักมากๆเลย เด็กๆนะคะ เวลาที่ผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาส่งที่โรงเรียนหรือว่ามารับตอนเย็นนะคะ เด็กๆก็ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ควรปฏิบัติแล้วก็ควรเอาเป็นตัวอย่างมากๆเลยค่ะอ่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูมุกขออนุญาตเปลี่ยนหน้าเลยนะคะ อ่ะต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือนะคะเด็กๆอ่ะแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือนะคะเด็กๆเจอไหมเอ่ย อ่ะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ จะมี สอง กับ ศูนย์ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย เขาให้เด็กๆนำอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง F ที่อยู่ในภาพข้างล่าง มาใส่ช่องสี่เหลี่ยมในผังที อ่าให้ตรงกับช่องที่เด็กควรทำและไม่ควรทำเมื่ออยู่โรงเรียนอ่ะนี่นะคะ ภาพ A ภาพ B ภาพ C ภาพ D ภาพ E แล้วก็ภาพ F นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย เครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ คือสิ่งที่ควรทำในโรงเรียนนะคะ ส่วนเครื่องหมายผิดนะคะ คือสิ่งที่ไม่ควรทำในโรงเรียนอ่ะเรามาดูฝั่งที่ควรทำกันก่อน เราไปดูกันเลย เด็กๆคิดว่าภาพ A B C D E F ควรทำไหมคะ ภาพไหนเอ่ยที่ควรทำ อ่ะเราไปดูภาพ A ภาพ A เนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรคะ ทิ้งขยะลงถังไหมคะ ไม่ลง เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำอ่าเราก็เอาตัวอักษรนะคะ ตัว A ไปเติมเลยนะคะ เด็กๆฝั่งที่ไม่ควรทำนะคะ อ่าไม่ควรทำก็จะเป็นเครื่องหมายกากบาทสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ภาพนี้นะคะ ทิ้งขยะไม่ลงถัง ถังขยะอยู่ใกล้แค่นี้เอง แต่ว่าเขาก็ไม่ไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ ภาพนี้ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปภาพ B เด็กๆดูสิคะ เด็กผู้ชายคนนี้เห็นคุณครูแล้วเป็นอย่างไรคะ ยกมือสวัสดีใช่ไหมคะ ภาพนี้ควรทำไหมเอ่ยอ่าภาพนี้ควรทำนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ให้เด็กๆเติมตัวอักษรตัว B ลงไปฝั่งที่ควรทำเลยนะคะ อ่ะต่อไปภาพ C นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ทิ้งขยะลงถังไหมคะ เด็กๆลองดูซิอ่าทิ้งขยะลงถังน่ารักมากๆเลย แล้วแบบนี้ควรทำไหมคะ ควรทำใช่ไหมคะ เราก็เติมตัวอักษรตัว C เลยนะคะ เด็กๆฝั่งที่ควรทำนะคะ อ่าเติมลงไปเลยค่ะ เติมให้สวยๆนะคะ เขียนให้สวยๆอ่าภาพต่อไปเป็นภาพ D เด็กๆดูซิคะภาพที่คุณครูชี้เนี่ยเป็นอย่างไรคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเอาสีมาเขียนที่ไหนคะ เขียนที่กำแพงโรงเรียน แบบนี้ควรทำไหมคะ แบบนี้ไม่ควรทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรเอาสีมาเขียนที่กำแพงนะคะ สีเอาไว้เขียนที่บนกระดาษเท่านั้นนะคะ อ่ะ เติมตัว ดี ลงไปเลยนะคะ ฝั่งที่ไม่ควรทำนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ ภาพ E นะคะ เด็กๆดูซิว่า ภาพ E เนี่ย เขาทำอะไรคะ อ่ะ ภาพ E เขากำลังเล่นของเล่นกับเพื่อนเลย แย่งเพื่อนไหมคะ ไม่แย่งด้วย เล่นด้วยกันแบบนี้รู้จักแบ่งปันน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เติมตัวอักษรตัว E ลงไปเลยค่ะ อ่ะ เด็กๆเติมเลยนะคะ อ่ะ สุดท้ายภาพ F เป็นอย่างไรคะ อ่า เด็กผู้ชายคนนี้กำลังรังแกเพื่อน แบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะคะ เด็กๆเติมตัว F ลงไปเลยค่ะ อ่า แบบฝึกหัดหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ครูมุกขออนุญาตเปลี่ยนหน้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ในใบงานศิลปะนะคะ เด็กๆอ่ะ จะเป็นในใบงานศิลปะนะคะ หน้าที่ สามสิบสอง นะคะ มี สาม กับ สอง เลข สาม อยู่ด้านหน้า เลข สอง อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นใบงานศิลปะนะคะ อ่ะ โอเค หน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะระบายสีให้สวยงาม แล้วขีดเส้นเฉียงนะคะ ลงในวงกลมใต้ภาพที่เด็กนะคะ ที่ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขีดกากบาทนะคะ ใต้ภาพวงกลมที่เด็กนะคะ ไม่ควรไม่ปฏิบัติตนนะคะ ตามกฎระเบียบของโรงเรียน อ่ะ เดี๋ยวครูมุกนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นแล้วก็ระบายสี เมื่อเราทำแบบฝึกหัดหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมุกจะพาเด็กๆนะคะ ไปสนทนาว่าเด็กคนไหนที่ควรทำหรือว่าไม่ควรทำนะคะ ในสิ่งที่อยู่โรงเรียนนั่นเอง อ่ะ เราไปดูภาพแรกเลย เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ เด็กๆดูซิ เขากำลังเดิน แล้วเดินตรงไหนคะ ลองสังเกตสิคะ เขาเดินบนเก้าอี้หรือว่าบนที่นั่งนั่นเอง เด็กๆคิดว่าการเดินแบบนี้ มันถูกไหมคะ ไม่ถูกใช่ไหมคะ เก้าอี้มีไว้นั่งใช่ไหมลูก ไม่ใช่มีไว้เดินนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้ไม่ควรทำ เด็กๆก็กากบาทได้เลยนะคะ อ่ะโอเค เด็กๆกากบาทได้เลยนะคะ กากบาททับได้เลย ในช่องวงกลมนะคะ อ่ะต่อไปเด็กผู้ชายคนที่สอง เขากำลังเอาดินสอมาทำอะไรคะ กำลังเอาดินสอมาเขียนที่กำแพงแบบนี้ อ่าคุณมุกบอกแล้วนะคะ การที่เอาดินสอหรือขีดหรือสีนะคะ มาเขียนที่กำแพง ไม่ว่าจะเป็นกำแพงโรงเรียนหรือว่ากำแพงบ้านนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าจะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสกปรกนะคะ ไม่ดูสะอาดเลย อ่า แบบนี้ก็กากบาทลงไปได้เลยนะคะ อ่ะ ภาพต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรคะ เก็บขยะมาทิ้งที่ไหนคะ ที่ถังขยะแล้วก็ทิ้งลงถังด้วย แบบนี้ควรทำไหมคะ อ่า แบบนี้ควรทำ เด็กๆก็ขีดเฉียงได้เลยนะคะ อ่า ขีดเส้นเฉียงขึ้นไปแบบนี้ อ่า ภาพนี้ควรทำนะคะ อ่า ภาพต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงเห็นไหมคะ คนนี้เมื่อเขาเดินผ่านคุณครู เขาทำอย่างไรคะ อ่า เมื่อเดินผ่านก็ต้องก้มหัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ เมื่อเด็กๆเดินผ่านแล้วผู้ใหญ่ยืนอยู่ เด็กๆก็ต้องรู้จักเดินก้มหัวนะคะ ภาพนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงได้เลยค่ะ อ่า โอเค ภาพต่อไปนะคะ เป็นเด็กผู้ชายสองคนกำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กๆดูภาพสิ กำลังทะเลาะกันเลย อ่า การทะเลาะกับเพื่อนเป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะ อ่า เราก็เขียนขีดกากบาทได้เลยนะคะ เด็กๆไม่ควรทะเลาะกับเพื่อนนะคะ อ่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เมื่อเจอคุณครูเขาทำอย่างไรคะ อ่า เขายกมือสวัสดีนะคะ แบบนี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ น่ารักมากๆเลย เด็กๆควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ขีดเฉียงขึ้นไปเลยค่ะ ขีดเส้นเฉียงได้เลยนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้เราก็ได้สนทนากันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูจะฝากเป็นการบ้านนะคะเด็กๆก็ต้องไปขีดนะคะ เส้นตามรอยปะนะคะ ให้รูปของเขาเนี่ยสมบูรณ์ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ อ่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ